มาฝึกผันกริยา สาม ช่องกันต่อนะครับ อี พี ที่ เจ็ด แล้วมีอีก ห้า คำที่ใช้บ่อยเช่นกันนะครับ สร้าง ตัด วาด ป้อน แล้วก็ต่อสู้นะครับ ผันยังไงมาดูกัน ถ้าพร้อมแล้วขอช่วยจิ้มปุ่ม like เบาๆให้หนึ่งทีนะครับ ขอบคุณมากๆครับ คำแรกครับคือคำว่าสร้างครับ เริ่มด้วย B ครับ คือ build อ่า ถูกต้องครับ build ลงท้ายด้วย d นะครับ build ช่อง สอง ครับ เปลี่ยน d เป็นตัว t ครับ กลายเป็น built build built ช่อง สาม ก็เหมือนกันเลยครับ กลายเป็น built อ่า คำนี้ สอง กับ สาม เหมือนกันนะครับ build built built นั่นเองครับ คำต่อมาตัดหรือว่าหั่นครับ ตัว C ครับ คือ cut อ่า ช่อง สองล่ะครับ cut อ่า เหมือนกัน ช่อง สาม ล่ะ ก็ cut เหมือนกันนะครับ คำนี้ครับ ไม่มีการเปลี่ยนรูปเลยนะครับ cut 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 ไม่ต้องไปเติม ed ให้นะครับ คำที่ สาม วาดหรือว่าดึงก็ได้ครับ ตัว D ครับ คือ draw ครับ เป็นเสียงควบกล้ำนะครับ draw ช่อง สอง ครับ เปลี่ยน a เป็นตัว e ครับ drew draw drew ช่อง สาม ครับ เติม n เข้าไป หนึ่ง ตัวกลายเป็น drawn draw drew drawn นะครับ วาดหรือว่าดึง คำที่ สี่ ครับ ป้อนหรือว่าให้อาหารก็ได้นะครับ ตัว F คือ feed feed ตัว D นะครับ feed ช่อง สอง ครับ ตัด e เป็น หนึ่ง ตัวครับ กลายเป็น fed feed fed ช่อง สาม แล้วครับ ก็ fed เหมือนกันอ่า feed fed fed สอง กับ สาม เหมือนกันนะครับ คล้ายๆคำนี้เนาะ feed fed fed คำสุดท้ายครับ ต่อสู้ครับ ช่อง หนึ่ง คือตัว F fight อ่า fight เป็นเถอะนะครับ fight ช่อง สอง ครับ fought fought ช่อง สาม ครับ เหมือนเดิมเลยคือ fought fight fought fought ทั้ง สาม คำนี้ครับ ช่อง สอง กับ สาม เหมือนกันเนาะ build built built สร้างนะครับ แล้วก็ตัดหรือหั่นคือ cut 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 วาดหรือว่าดึงครับ draw drew drawn ป้อนหรือว่าให้อาหารครับ feed fed fed ต่อสู้ครับ fight fought fought ลองทำแบบฝึกหัดกันครับ มาที่คำแรกนะครับ คือ build built แล้วก็ built จะแปลว่าสร้างนั่นเองนะครับ ประโยคบอกว่า many houses have been blank in this neighborhood บ้านหลายหลังถูกสร้างในย่านนี้ครับ ตอบอะไรดี หน้าช่องว่างมีอะไรครับ been been เป็นอะไร เป็น verb ช่อง สาม ของ verb to be ครับ ตามด้วย สอง อย่างคือ ถ้าไม่ ing ที่เป็น active คือประธานเป็นคนทำก็ตามด้วย verb สาม นะครับ จะเป็นประธานถูกทำ อย่างข้อนี้แปลว่าบ้านหลายหลังถูกสร้าง จะต้องเป็น passive ใช่ไหมครับ Verb to be ตามด้วย verb สาม ตอบ built นั่นเอง Many houses have been built แปลว่าบ้านหลายหลังประธานเนี่ยถูกสร้างนะครับ ในย่านนี้นั่นเองนะครับ Neighborhood ก็คือย่านหรือเรียกว่าละแวกนั่นเองนะครับ ต่อมา They blank a new school last year พวกเขาสร้างโรงเรียนใหม่เมื่อปีที่แล้วครับคำใบ้คือ last year ที่แปลว่าปีที่แล้วนะครับ เป็นการบอกว่านี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและจบลงแล้วเมื่อปีที่แล้วนะครับ เป็นอดีตใช้ past simple นะครับ verb ช่อง สอง นั่นเอง They built a new school last year จำไว้นะครับ verb ช่อง สอง จะไม่มีการผันตามประธานเลยนะครับ แล้วก็ช่อง สอง เนี่ยมักจะใช้แค่ใน past simple เท่านั้นนะครับ ทีนี้ช่อง หนึ่ง ใช้ยังไงครับประโยคเช่นนี้นะครับ The village builds new houses every year หมู่บ้านนี้สร้างบ้านใหม่ทุกปีนะครับ แบบนี้เป็นอะไรครับ เป็น present simple นะครับ คือเป็นความจริงหรือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นประจำนั่นเองนะครับ ทำไมถึงเติม s ครับ เพราะว่าประธานเป็น the village นั่นเองนะครับ พูดถึงหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านนี้เป็นเอกพจน์นะครับ ใช้กริยาที่ตามมา verb หนึ่งต้องผันเติม s นั่นเองนะครับ คำต่อมาครับคือ cut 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 อ่าทั้ง สาม ช่องเขียนเหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดูว่าแม้จะเขียนเหมือนกันเนี่ย แต่ว่ามันใช้ช่องไหนนะครับ ต้องตอบให้ถูกต้องนะครับ อย่างน้อยตอบเป็นหลักการก็ได้นะครับ ประโยคแรกบอกว่า the vegetables have been blank into small pieces ผักเนี่ยถูกนำไปหั่นเป็นชิ้นเล็กๆครับอ่าใช้อะไรดีครับ หน้าช่องว่างเป็น been ตามด้วย verb สาม จะกลายเป็น passive นั่นเองนะครับ ตอบ cut The vegetables have been cut แปลว่าผักเนี่ยถูกหั่นนะครับ passive แบบนี้คือประธานถูกทำผักถูกหั่น into ก็คือกลายเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ small pieces ต่อมา she blank her finger while chopping onions yesterday เธอทำมีดบาดนิ้วตอนที่หั่นหัวหอมเมื่อวานนี้ ใช้ช่องไหนครับ เหลือ หนึ่ง กับ สองอ่ามี yesterday เป็นอะไรครับ เป็นอดีตเนาะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและจบไปแล้วในอดีตใช้ past simple ตอบช่อง สอง นั่นเองนะครับ ช่อง สอง ไม่ต้องผันตามประธานนะครับ แม้จะเป็น she ไม่ต้องไปเติม s ให้เขานะครับ ช่องหนึ่งใช้ยังไงครับ She cuts vegetables for dinner เธอหั่นผักสำหรับอาหารเย็นอ่าแบบนี้ใช้ช่องหนึ่งได้เป็น present simple นะครับ แต่ต้องเติม s เพราะอะไร เพราะประธานเป็น she นั่นเองครับคำต่อมา draw drew แล้วก็ drawn นะครับ draw drew drawn แปลว่าวาดหรือว่าดึงนะครับประโยคบอกว่า he blank his sword and attacked เขาดึงดาบออกมาแล้วก็โจมตีครับอ่าใช้ไหนดีครับ หนึ่ง สอง สาม คำใบ้คืออะไร คือ attacked ใช่ไหม เติม ed แบบนี้แปลว่าทั้งหมดนี้เป็นเหตุการณ์พูดถึงอดีตนะครับ ใช้ช่อง สอง นั่นเองนะครับ He drew his sword and attacked. เขาดึงดาบออกมาและโจมตีเนี่ย เกิดขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้ แต่ว่ารู้ว่าเป็นเหตุการณ์ในอดีตแน่นอน เพราะว่ามี attacked เป็นตัวใบ้อยู่นะครับ ต่อมา The meeting was blank out of for hours. การประชุมเนี่ยถูกดึง อ่า เมื่อกี้ก็ดึงนี่ก็ดึงเหมือนกันนะ ถูกดึงให้ยืดเยื้อไปเป็นเวลาหลายชั่วโมงครับ อ่า ใช้อะไรดีครับ หน้าช่องว่างเป็น was verb to be ใช้คู่กับ ing หรือ verb สาม ใช่ไหมครับ อันนี้มี ing ไหม ไม่มีตอบ verb สาม เป็น The meeting was drawn drawn out for hours. Drawn out ก็แปลว่าถูกดึงออกมาหรือว่าถูกยืดเยื้อทำให้ยืดเยื้อนะครับ การประชุมเนี่ยถูกทำให้ยืดเยื้อไปหลายชั่วโมงนั่นเองนะครับ อ่า ทีนี้ช่องหนึ่งครับ He draws beautiful landscapes. อ่า draws ตรงนี้เติม s เพราะอะไร ประธานเป็น he นั่นเองนะครับ เป็น present simple นั่นเอง คำต่อมานะครับ feed fed fed แปลว่าป้อนหรือว่าให้อาหารนะครับ ช่อง สอง กับ สาม เขียนเหมือนกัน ประโยคแรกบอกว่า Please blank the paper into the printer before printing. กรุณาป้อนกระดาษเข้าเครื่องพิมพ์ก่อนที่จะสั่งพิมพ์ครับ ตอบอะไรดี คำใบ้คือคำไหนครับ คือ please นั่นเอง please ต้องตามด้วยอะไรครับ verb หนึ่ง ไม่ผันเป็น please feed the paper into the printer before printing นั่นเองนะครับจำไว้นะครับ please จะต้องตามด้วย verb หนึ่ง ไม่ผันเสมอนะครับ ต่อมา They blank the animals at the zoo yesterday. พวกเขาให้อาหารสัตว์ในสวนสัตว์เมื่อวานนี้คำใบ้คืออะไรครับ Yesterday แปลว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ ต้องใช้ past simple ตอบช่อง สอง They fed the animals at the zoo yesterday นั่นเอง ช่อง สาม ใช้ยังไงครับ They have fed the baby. ทำไมถึง fed ครับ เพราะว่า have นั่นเองนะครับ ตามหลัง have ต้องเป็น verb ช่อง สาม ครับ They have fed the baby. พวกเขาให้นมลูกแล้วหรือว่าป้อนนมลูกแล้วนั่นเองนะครับ คำสุดท้าย fight fought fought อ่าแปลว่าต่อสู้นะครับ หรือว่าทะเลาะกัน ประโยคนี้บอกว่า They often blank over small things. พวกเขามักที่จะทะเลาะกันในเรื่องเล็กน้อยนะครับ ตอบอะไรดีครับ คำใบ้คือ often นะครับ often ตรงนี้แปลว่ามักจะหรือว่าบ่อยๆนะครับ เป็นการสะท้อนว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นเป็นประจำใช้ present simple นะครับ ตอบ They often fight over small things นั่นเองนะครับ เป็น present simple ใช้ verb หนึ่ง นะครับ แล้วก็ไม่ผันเพราะประธานเป็น they ต่อมาครับ They blank bravely in the World War Two. พวกเขาต่อสู้อย่างกล้าหาญในสงครามโลกครั้งที่สองครับ ตอบอะไรดีครับ อ่าคำใบ้คือ World War Two เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ โอ้โห เมื่อหลายสิบปีมาแล้วเป็นอดีตแน่นอน กำลังพูดถึงเหตุการณ์ในอดีตใช้ past simple ตอบ They fought bravely in the World War Two ช่อง สอง นะครับ past simple แล้วก็สุดท้ายครับช่อง สาม The soldier have fought for their country ทหารเนี่ยได้ต่อสู้เพื่อประเทศของพวกเขาทำไมใช้ fought ช่อง สาม ครับ เพราะว่าตามหลัง have นั่นเอง มีแบบฝึกหัดอีกหนึ่งข้อนะครับ She blank her hair short last week เธอตัดผมสั้นนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ ใช้อะไรดีครับ ช่อง สอง ที่เป็น cut แบบนี้หรือว่าช่อง สาม ครับ พิมพ์ตอบในคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ และขอบคุณที่กดไลค์กับคลิปนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ